สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีน้องๆค่ะ วันนี้นะคะยูก็มีสูตรการทำสาคูไส้หมูมาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งสูตรนะคะ เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ว่าการทำสาคูไส้หมูนั้นมีเครื่องปรุงอะไรบ้างค่ะ สาคูเม็ดเล็กหนึ่งถ้วยนะคะ หมูสับหนึ่งถ้วย หอมใหญ่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อีกหนึ่งถ้วยค่ะ ถั่วลิสงคั่วป่นครึ่งถ้วยตวงนะคะ กระเทียมสี่กลีบนะคะ รากผักชีโขกหนึ่งช้อนชานะคะ กระเทียมเจียวสามช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา น้ำตาลสามช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำร้อนหนึ่งถ้วยนะคะ น้ำมันสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ผักสดนะคะ ก็คือผักกาดหอม ผักชี แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ วิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือ ฝัดสาคูให้สะอาดก่อนนะคะ ให้ใส่น้ำร้อนลงไปทีละน้อยนะคะ นวดจนนุ่มๆนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็ปั้นเป็นก้อนกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ จากนั้นนะคะเจียวรากผักชีกับน้ำมันให้หอมนะคะ ใส่เนื้อหมู ผัดให้สุกนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา ใส่หอมใหญ่ ผัดจนแห้งเลยนะคะ ใส่ถั่วลิสง พริกไทย ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ แผ่สาคูที่เราปั้นไว้นะคะ แผ่สาคูให้บางนะคะ ตักไส้ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะคะ ห่อให้มิดเลยนะคะ ปูใบตองในรังในรังนึ่งนะคะ เรียงสาคูอย่าให้ติดกันนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ยกลงนะคะ พร้อมด้วยเครื่องเคียงกระเทียมเจียว แล้วก็ จัดใส่จานรับประทานกับผักสด แล้วก็ผัก พริกขี้หนูนั่นเองนะคะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้สูตรการทำสาคูไส้หมู ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจยังไงก็ให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าจะฟังหลายๆรอบก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ประยุก็ ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ